สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะ ช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านกันหนูอีกแล้วค่ะนุกมีเคล็ดลับสุขภาพดีๆใกล้ตัวที่หลายคนคิดไม่ถึงนะคะสำหรับคนที่มีอาการนะคะ ปวดหัวนะคะ รวมถึงนะคะ มีความรู้สึกว่าตอนนี้มีอาการไอเจ็บคอนะคะ เริ่มเป็นหวัดหน่อยๆนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเรามา ดูสูตรธรรมชาติกันนะคะ แบบง่ายๆด้วยตัวเองกันเลยค่ะ แต่ก่อนไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ก่อนค่ะ ซึ่งสูตรชานี้นะคะ ใช้ส่วนผสมแค่สองอย่างนั่นเองค่ะ เราไปเริ่มลงมือทำกัน
เราใช้ผักใบผักชีฝรั่งนะคะ หั่นนิดนึง ใส่กับน้ำหนึ่งลิตรค่ะ ใส่ไปนะคะ แล้วไปต้มจนเดือดค่ะ แล้วหรี่ไฟต่ำค่ะ ต้มจนเดือดนะคะ เราเอามาเฉพาะนะคะ น้ำมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ เอาใบออกนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราขวานมะนาวค่ะ ประมาณหนึ่งซีกนะคะ บีบลงไปเลยค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ แล้วจิบดื่มนะคะ ตอนอุ่นๆค่ะ
สรรพคุณของใบผักชีฝรั่งมีพืชสมุนไพรที่มีกลิ่นและรสชาติเป็นเอกลักษณ์นะคะ ซึ่งเราสามารถที่นิยมมาปลูกกัน แล้วก็มาทำได้หลายๆอย่างหลายๆเมนูค่ะ รวมถึงมาทำชาสูตรนี้ได้ค่ะ ซึ่ง ซึ่งคุณสมบัติของผักชีฝรั่งนะคะ จะช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันค่ะ ผักชีฝรั่งนะคะ เป็นพืชผักที่มีวิตามินซีสูงมากนะคะ จึงช่วยเสริมให้ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายทำงานได้ดีขึ้นค่ะ จึงป้องกันการเจ็บป่วยและการต้านอักเสบนะคะ ซึ่งอาจจะเกิดการเจ็บคอได้ในช่วงแรกนะคะ และช่วยบรรเทาอาการปวดศีรษะได้อย่างดีค่ะ เนื่องจากในผักชีฝรั่งนะคะ มีวิตามิน บี สอง นะคะ ซึ่งช่วยลดอาการปวดศีรษะได้ และสามารถทำงานได้อย่างต่อเนื่อง ไม่มีผลอะไรต่อตับค่ะ และที่สำคัญนะคะ อย่างหนึ่งสำหรับคนลดน้ำหนักนะคะ จะช่วยเผาผลาญพลังงานได้ดีค่ะ วิตามิน บี หนึ่ง ในผักชีฝรั่งจะช่วยให้ร่างกายนำโปรตีนและคาร์โบไฮเดรตนะคะ ไปใช้ได้อย่างเต็มที่นะคะ จึงทำให้ระบบเผาผลาญของร่างกายทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองค่ะ ตัวต่อไปนะคะ ก็คือมะนาวค่ะ มะนาวเนี่ยมีสรรพคุณเยอะมากๆนะคะ ซึ่งมะนาวถ้าเราใช้ผลสดนะคะ คั้นเอาน้ำนะคะ ตัวนี้จะช่วยแก้ไอและขับเสมหะได้ดีนะคะ กรณีเจ็บคอนะคะ ก็ฆ่าเชื้อไวรัสได้ดีนะคะ และต้านการอักเสบได้ดีค่ะ และแก้ไอค่ะ มะนาวนะคะ ก็ช่วยแก้ไอได้ดีนะคะ ดื่มแบบน้ำชาช่วยลดไข้นะคะ และสามารถช่วยใช้อมกลั้วคอฆ่าเชื้อโรคได้ดีด้วยนะคะ รวมถึงนะคะเป็นยาขับเสมหะ รักษาอาการไอ ระคายคอจากเสมหะ บรรเทาอาการเจ็บคอนะคะ ได้ดีมากๆค่ะ ลองไปทำกันดูค่ะ สูตรนี้รับรองใช้ได้ผลแน่นอนค่ะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ